สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็เด็กๆก็มารอกินอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อันนี้เด็กๆในกรงนะคะเขาเริ่มกินอาหารเปียกได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็กินกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าแม่เขาไม่ค่อยให้เขากินนมแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีฟันแล้วนะคะ เวลากินแม่เขาอาจจะเจ็บหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ หรืออาจจะเป็นว่าเขาโตขึ้นแล้วเขากินนมแค่นมมันไม่อิ่มนะคะ ก็ได้เสริมอาหารเปียกให้น้องนะคะ อาหารเปียกนะคะ ของแมวอายุ2เดือนถึง 12 เดือนนะคะ นี่ขึ้นมาเล่นบนชั้น2ได้เองเลยนะคะ ซึ่งตื่นขึ้นมาเอ้าน้องขึ้นมาอยู่ชั้น2เขาปีนขึ้นมาเองเลยนะคะ ปีนขึ้นมาเล่นเองเลย บางตัวปีนขึ้นมาแล้วก็ลงไม่เป็นนะคะ แล้วก็นอนหลับเลยนะคะ อย่างน้องเฮงเฮงนี่เขาก็หลับเลยนะคะ หลับเลย นี่นะคะวิธีขึ้นมาอีกตัวหนึ่งละ แล้วก็ขาลงเขาก็มีวิธีการลงของเขานะคะ เขาก็จะค่อยๆปีนป่ายลงไปนะคะ น้องก็เริ่มโตแล้วเขาก็คงจะอยากออกมาเล่นนอกกรงแล้วนะคะ ไม่อยากถูกขังแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่ในกรงแล้วนะคะ อยากมาเล่น มีแต่อยากออกมาเล่นนะคะ ซึ่งก็มันก็เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าปล่อยไว้ก็ไม่ได้นะคะ ต้องให้เล่นบ้างปล่อยบ้างนะคะ ให้ออกมาบ้าง ให้อยู่ในกรงเป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็น้องชบานะคะ ชบา ชบาสุดหล่อจะได้ไปทำวัคซีนเข็ม3วันที่ 25 นี้นะคะ 25 เดือนนี้นะคะ ชบาเขาก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ แข้งขาอะไรเขาก็ดีขึ้นแล้ว แข็งแรงวิ่งเล่นกันนะคะ อันนี้กินอิ่มแล้วก็จะนอนพักผ่อนกันนะคะ นอนกลางวันกันนะคะ คือเด็กๆก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ